สบายดีพี่น้องสบายดีพี่เสุกสุเนะพีน้อวันนี้เข้ามาวาดแฝนเน่เนาะแต่วืันนี้ก็มีเป็นตลาดกาแฟสองคนแน่ครับพ่นาองในหมูัแดกีน้ำแีดนี่มันถือแก๊ปบาทก่อสิประมาณหาดรอยเนาะเป่นนระประมาณหาดอยเว่าพันหนึ่งมันกับุกแทนประมาณหาดรอยเนาะถ้าไป็นตลาดน้องหอยคืออยเลย ตลาดน่องหอยไกะๆะอีกเนี่ออกมาตั้งแต่บ้าไปเบิ่งว่าสิได้ยังไงตัวงบห้าร้อยบาทแต่ก็ไปซื้อแนวกินแน่แหละเพราะว่าผมมีแนวกินแน่หรือเพราะบิ๊กเจนสิได้ไหมซาเซ แ้เอาไปเเลยต่าอ๋ตลาดอพี่้องาตรคืนตรงไออตลาดนองหอยจอดไว้พุ่นก็ได้ผูกใกล้ๆเอาไปนั่พุ่นนะอินบ่พผูเอาไปนก็พอจอดง่ยม่ตองคอยว่าจอดอยู่ที่เบื้องนี่ อ๋อนี่ยอัซีอจนี่สบจะสนี้ยังไงไรสิโอ้โหที่ออกจังไดสันภมออกตละอ้สุดเลยเประเทศใหม่นอ้าตะเขียงเมนเป็นตะเขียงเอาไว้เขียงไว้ใช่ไมองโอ้สิ

Nhà cái thằng này đấy Nhanh quay cô Nàng còn hết Sự bà cấp hội có phải nào Bà hội thông thái nè Không à, มันก็พ่นมะกพารอเอาเ่อเอาท้องหนึ่งได้ได้ขึ้นเลยไพักอีตู้บอสสเด้๋พักเี่ยพักอันนี้งอจะมักอยู่หาสิบมาสิตอนสา เออทอนช้นง่วกรส่าไปบอต้งเดียวสื่อเป็นอยู่กันเลยบ่นั่งไปคนนี้ไก่สมัติตใหญ่ กองเท่าไรนี่นีอันนี้ขึ้มาเป็นตเสียสิบเนี่ยนะสบนี่ยนะอาวาวจืดเฮ็ดคือเนียเฮ็ดขาวอะค่ะเออโดนึง่สิบ่ะเอาครื่งโดนี่ยครื่งโดกะ สามสิบหเอาเครื่องโลอันนี้ได้พักนี้งได้ค่ะมถเอาแม่สี่เจ้าเจ้จะมากพักอีตู่ว่าเดิมมากยนี่าเสียบพักบ้านดับ้านได้สิ้อดีสี่สิบจะมากบ่ เอานาดเออพอาะแหลบาเบาเพราะว่าเอยเอยก็บม่มากคนไหนปัจจใจคือการซื้อยังอีกซื้อสินู้ปะงานกับคือซื้อสินเห็นไหมซื้อจักโดนึง เออสีม่เออไปเบิ่งกันนะกอนสเนี่ยตกกระบอกีแ้งหันเลยบุสุดท้ายอ

กระนาจ้โร่หนึงแหละลูกปายเอาวอาทันเ <80, 000. S 1> น,นี่ยแปดสิบพันแปดสนสินงวดโร้ทยนิบาโร้ทเซนหาเดียเนะอะขีดเพิ่งมีเอ,เอ,เอเียงอีกพักเงี้ยก่อน เน่บทอนเแหละอันเมื่อไรเสบางนาเออสินไข่จะสินไข่ก่อนเไหนได้ยังไงเห็ดครับสินมูสินมูฮันโดเจ็ิบหาอาเขาคือได้น่อยแต่ซ้ำเนี่ยมะกะโพดไปที่ไปอันนั้นโมเกย่างนะปะ เมน่ะเบียบวัดถอดอะไราเสหาสนหบ่มเนิมนกินขาเบียปะไปซื้อขนมเมือนัเนาะซื้อบ่เสียบเสีบเอ็ดเสีบบุยเืงเนาะคันนี้เสียบที่ขอยเคยซื้อมืเือนน่ะดองเมืองเนาะขี้ไปเบงตักะา แกงเห็ดคนเะโนบีแกงเห็ดกินเหลวแหละเอ้เหี right. ้ยนี่คุณดีๆแต่คุณมึงอุ้ยหอมอีเรตบามันคือโบเซบาเสฟหน้าตามันคือโบเแกงบ้านข่อยเห็ดพอดีบ้านจากกับบ้านข่อยมันคือต่างกันเนาะ นี่กระดานสาวเอสดีนะสบายดีบ้งค่ะคไปใช่ไหมมาๆจังเลยมันสิเปืือยนี่พักกันนี้จรเขาบเมนเนี่ยมันใส่บ้านคุณจะเกจังไรใส่เขาอันนั้นะใส่เองใส่เขาน้ำนั่งก็สิบนใส่ค่ะ cả nhà có xài không nhà ăn để khai cuộn này tôi yên cái này à, chôm Chút Ơ <laughs> Sạn mẹ chắc chắn bạn chơi ừ, hả? Sạn ừ. họ ngồi khăm cơ họ... Bắt nhá mà lần tay tay mới nghỉ ồn hả? Để đó rồi đây mình... ồn hả? Ừ này Ừ chứ cuốn tốt mà. Kênh hết xe Chịt bạn có vật khởi được Bạn có kênh tê hết xe bà Mình sẽ mở <laughs> Thật dặn đi Nó chỉ kinh khảo con hiệu đấy รักไม่ได้โดดรักสองถั่วสูดสูดตัวั้นไปเจักใส่ขาวเบือยว่จักใส่แจ็คเดินแจ็คโอเคกินได้ว่าว่าคอยว่านคอยว่าเด็กแกงใส่นะแกงใส่แต่ปลาเเคยห็น ก็จแกงงส่แนวนี้พออื่มดค่อยแ้่จะไต่หนาไปไต่ไม่งีออนมาแล้วอ้าวไหนเออบาดม่มีบาดมนขึ้นเลยอ้าวกินข้าวก็น้ำปลาก็เอบุญหลวงไฟมไมกะจไรกบุญหลวงไฟเดือดหาเดือดขออไปกินข้าวเนื้อวงเนื้อกระต่าดนี่ยังกินข้าวก็น้ำปลาป่ะะ เอาล่ะกินเขากน